ครับผมและที่จบไปนะครับกับการแสดง The Evolution of Filmmaking นะครับเป็นการโชว์ที่แสดงให้เห็นถึงการนำจินตวิศวกรรมมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับเพื่อสื่อให้เห็นถึงความก้าวหน้าแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลา 4 วันนี้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่ว่า New Era ก้าวใหม่ครบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ ที่คณะผู้จัดงานได้มุ่งเน้น และคัดสรรในรายละเอียด และคุณภาพนวัตกรรมต่างๆ ให้ครอบคลุมเพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภค ที่มีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย และกำลังมองหาที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ
ครับผมโดยการจัดงานในแต่ละครั้งนะครับผมผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์และทางด้านของธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับยังคงให้ความเชื่อมั่นและให้การสนับสนุนนะครับด้วยการเข้าร่วมออกบูธแสดงสินค้านะครับอีกทั้งเสียงตอบรับนะฮะจากผู้เข้าชมงานในแต่ละครั้งที่ผ่านมานะครับส่งผลทำให้การจัดงานที่ผ่านมาในทุกๆครั้งประสบความสำเร็จดีมากๆเลยครับ
ค่ะและที่สำคัญการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 นี้นะคะ จัดขึ้นค่ะภายใต้สโลแกนที่ว่าครบที่สุดทุกที่ทุกทำเลทุกราคาหาได้ที่นี่ค่ะกว่า 1,000 โครงการคุณภาพ 4 วันเต็มๆ ซึ่งรวบรวมนำเอาสินค้าและบริการด้านอสังหาริมทรัพย์หลากหลายประเภทค่ะมาไว้ภายในงานนี้เรียกได้ว่าเป็นการจัดงานด้านอสังหาริมทรัพย์และบริการที่เกี่ยวเนื่องและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับกับผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 คุณสมนึกตันทเทิดธรรมนะครับขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านครับผม
ครับกราบเรียนท่านพณท่านวิสุทธิ์ศรีสุวรรณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณอาทิตย์พีชานนท์ นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร คุณประเสริฐแต่ดุลยสาธิต นายกสมาคมอาคารชุดไทย คุณพรนฤทธิ์ ชวนชัยสิทธิ์ นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย ท่านผู้ประกอบการ แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน กระผมนายสมนึก พันธเทิดธรรม ประธานคณะกรรมการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 ในวันนี้ เกือบ2 ทศวรรษที่ 3 สมาคม ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยอันได้แก่สมาคมบ้านจัดสรร สมาคมอาคารชุดไทย และสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย ได้ทำงานร่วมกันเพื่อผลักดัน ให้ภาคอสังหาริมทรัพย์มีการขยายตัว ส่งเสริมให้ประชาชนได้เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยของตัวเอง และสนับสนุนธุรกิจของเหล่าสมาชิกผู้ประกอบการให้เติบโต ผ่านความพยายามในหลายรูปแบบ งานมหกรรมบ้านและคอนโดคือหนึ่งในกิจกรรมสำคัญนี้ สมาคมจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องปีละ2 ครั้ง และทุ่มเทงบประมาณในการจัดแต่ละครั้งกว่า 30 ล้านบาท โดยได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรสมาชิกผู้ประกอบการกว่า 200 บริษัท มากกว่า 500 บูธ บนพื้นที่การจัดงานเกือบตารางเมตร เพื่อนำสินค้าคุณภาพกว่า 1,000 โครงการ มาให้เลือกซื้อในงานนี้ อีกทั้งยังมีสถาบันการเงินชั้นนำ นำสินทรัพย์และทรัพย์สินประเภท NPA มาร่วมแสดงจำนวนมากจน วันนี้งานมหกรรมบ้านและคอนโด จึงกลายเป็นงานแสดงสินค้าและบริการด้านอสังหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่ผู้ซื้อและผู้ขายสินค้า ด้านที่อยู่อาศัยทั่วประเทศมารวมกัน โดยงานในครั้งนี้ทั้ง3สมาคมได้จัดขึ้นภายใต้คอนเซ็ปต์ New Era นะครับก้าวใหม่ ครบคุ้มครบพื้นที่ เพื่อสื่อกับผู้บริโภคว่านี่คือช่วง เวลาที่ดีที่สุดที่ผู้บริโภคจะได้พบกับโครงการใหม่ๆ ที่เหล่าผู้ประกอบการ ได้นำมาเปิดตัวภายในงานนี้นะครับตอกย้ำถึงโอกาสทองครั้งสุดท้ายของปีนี้ ที่ผู้ซื้อจะได้รับประโยชน์เต็มๆจากโปรโมชั่นพิเศษ หลากหลายรูปแบบที่ Developer จำนวนมาก แข่งขันกันออกมา คณะผู้จัดงานมั่นใจว่างานในครั้งนี้จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยมีการคาดว่าจะมียอดคนเดินงานมากกว่า 100,000 คน มียอดขายตลอดงาน 4 วัน มากกว่า 4,000 ล้านบาท และมียอดขายต่อเนื่องหลังงานอีก ไม่น้อยกว่า 7,000 ล้านบาท รวมทั้งสิ้นมากกว่า 11,000 ล้านบาท นอกจากนี้ในส่วนของ3สมาคม ผู้จัดงานก็ได้จัดโปรโมชั่นใหญ่นะครับเป็น Big Surprise สำหรับผู้โชคดีที่ซื้อที่อยู่อาศัยในงาน จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลบัตรกำนัลส่วนลดเงินสด มูลค่า 1 ล้านบาท และเครื่องใช้จาก Panasonic รวมมูลค่าประมาณทั้งหมด 1,300,000 บาท งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันพฤหัสบดีที่ 6 ถึงวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาบริเวณโซน C ชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็พลาซ่า ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้ สุดท้ายครับงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ หากปราศจากความร่วมมือร่วมใจของเหล่าผู้ประกอบการ สถาบันการเงิน และบริษัทผู้ให้การสนับสนุน จัดงานและคณะทำงานจาก 3 สมาคมทุกท่าน นะครับโดยมีผู้สนับสนุนหลักนะครับ ก็กลุ่มบริษัท Panasonic ประเทศไทย บริษัท EP Ceramic จำกัด
โครงการศาลายาเป็นร่วมงาน
ธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชน
โดยศาลายา
บริษัทซิกมาอิมพอร์ตจำกัด
คณะรัฐมนตรี ฝ่าย
และมีผู้สนับสนุนทางการเงินนะครับ
โดยการพัฒนาสู่ศาลายานครชัยศรีตั้งพระมหาเทวี
การเคหะแห่งชาติธนาคารอาคารสงเคราะห์
มหาวิทยาลัยมหิดล
ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ตั้งโครงการ
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
และ ที่ลงทุนขนาดย่อม
ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน
ประชาชน
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ก
ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน
และ คุณ
ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน
และ
ธนาคารออมสิน ธนาคารซิตี้แบงก์และกลุ่มบริษัททำสวนจำกัด และมีผู้สนับสนุนที่เป็นสื่อมวลชนนะครับจากบริษัทเทอร่ากรุงเทพจำกัด นิตยสารโฮมไบเออร์ไกด์บริษัท Prop Tomorrow จำกัด บริษัท Think of Living จำกัด นิตยสาร Construction Variety นิตยสารอาคารและที่ดิน Monthly นะครับ นิตยสารวัตตะอาคารวันนี้ นิตยสาร Life and Home บริษัทดอก Property จำกัด ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ และข้อมูลบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 อย่างเป็นทางการด้วยครับขอบคุณครับ ครับท่านนายกสมาคม อสังหาริมทรัพย์ไทยคุณพรนฤทธิ์ ชวนชัยสิทธิ์ท่านนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร คุณอาทิตย์ปรีชานนท์ นายกสมาคมอาคารชุดไทย คุณประเสริฐไอดวงยสาธิต ประธานจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 สมนึกตันทเทิดธรรม คณะกรรมการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโด ท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชน ที่เคารพทุกท่าน เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานมหกรรมคอนโด ซึ่งเมื่อกี้ทางท่านประธานจัดงาน
ก็บอกว่าครั้งนี้จัดเป็น ครั้งที่ 35 แล้ว แล้วก็จัดมาเกือบ 2 ทศวรรษแล้ว จริงชื่อมหกรรมบ้านและคอนโดนั่นก็กลายเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างติดตลาดแล้วนะครับ ก็ทุกคนคงจะได้รับรู้รับทราบ การจัดกิจกรรมต่างๆ ตามที่เมื่อกี้ท่านประธานจัดงานได้นำเสนอท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านไปแล้วนะครับ ก็จริงๆก็จัดทุกปีที่เมื่อกี้บอกปีละ2ครั้งเมื่อก่อนก็จัดปีละครั้ง คงจะต้องการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทั้งหลายที่ต้องการที่จะมาพบมาเจอกันแล้วก็ซื้อสินค้าราคาที่ หลากหลายนะครับที่สามารถที่จะ afford ได้นะครับ ก็การจัดงานครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่าคงจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นที่เคย จัดมาในครั้งก่อนๆนะครับ สำหรับการเติบโตของภาคอสังหาริมทรัพย์นั้น มีส่วนสำคัญนะครับมาจากการ ทำงานกันอย่างเข้มแข็งของ3สมาคมหลักครับซึ่งได้ ร่วมมือร่วมใจกัน รวมทั้งภาครัฐนะครับซึ่งได้มีส่วนสำคัญในการทำงานร่วมกันโดยเฉพาะหลังจากที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจหลังปี 97 นะฮะปี นั้นนะก็มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ซึ่งคุณสัมมากิตสินเนี่ยเป็น กรรมการผู้จัดการตั้งแต่ หลายปีมาแล้วนะครับก็สารงานต่อเนื่องมาโดยตลอด ในเวทีของศูนย์ข้อมูลนั้นจะมี ผู้แทนของทั้งภาคเอกชนโดยเฉพาะทั้ง3สมาคม มีภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติธนาคารประเทศไทย กระทรวงการคลังมหาดไทยสำนักงานสถิติทั้งหลายเนี่ย เพื่อที่จะเข้ามา ดูแลสารเชื่อมโยงนโยบายทั้งหลายเนี่ยให้มีความสมดุลกันนะครับถ้าจะสังเกตระยะหลังนี้เราหลังจากที่เราได้มีประสบการณ์ที่ ค่อนข้าง สั่นสะเทือนนะครับตั้งแต่หลัง 97 มาหลังฟองสบู่แตกนั่นนะหลังจากนั้นมาเนี่ยเราพอเซ็ตโทศูนย์ข้อมูลอสังหาแล้วเนี่ย บอกว่าเหตุการณ์เช่นนั้นไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีการส่งสัญญาณเตือนกันเป็นระยะระยะให้อุปสงค์อุปทานนั้นได้เกิดความสมดุลกันนะครับศูนย์ข้อมูลนั้นก็จะเป็นตัว support อย่างดีเป็นมือไม้ของรัฐบาลนะครับที่จะสำรวจ ปริมาณ ของบ้านที่อยู่อาศัยของแต่ละประเภททั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพปริมณฑลและก็ในหัวเมืองใหญ่ๆนะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนสำคัญนะครับที่มาสนับสนุนในการจัดทำนโยบายนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นถ้าเกิดว่าช่วงที่ไหนที่มันเป็นปกติเราก็อยู่กันอย่างปกติช่วงไหนมันซบเซามากก็ใส่ยาเข้าไปหน่อยก็หลังจากที่ใส่ยาไปแล้วเนี่ยช่วงนี้เราคิดว่าเราแข็งแรงพอเพราะฉะนั้นก็ เราก็จะปรับนโยบายไปคือการที่จะกระตุ้น โดยตรงนั้นเราก็จะปรับเปลี่ยนมา ขึ้นพวกแผนงานโครงการทั้งหลายที่เป็นการลงทุนภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็น เขตเศรษฐกิจพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AEC ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเส้นทางคมนาคม ทุกไม่ว่าจะเป็นบกเรือ หรือว่าอากาศทุกเส้นทางนั้นจะเป็น ตัวสำคัญนะครับที่จะเป็นการขยายความเป็นเมืองเนี่ยให้มันแทนที่จะกระจุกตัวอยู่เฉพาะในเขตกรุงเทพปริมณฑลนั้น ก็จะกระจายไปทั่ว ทุกแห่งในประเทศไทย ฉะนั้นการต้องการความที่อยู่อาศัยนั้นก็จะขยายไปตามโครงข่ายคมนาคม ที่กระจายกันอยู่นะครับ ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน 12 เส้นทางบวกอีก2นะครับภูมิภาคอีก15 เส้นทาง ก็จะเริ่มตั้งแต่ปลายปีแล้วแล้วก็ โครงการนี้ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่หลายจำนวนไม่น้อยจะแล้วเสร็จ ภายในประมาณปี 64 เป็นส่วนใหญ่นะตรงนี้ก็ จะเป็นโอกาสนะครับสำหรับ ผู้ประกอบการผู้พัฒนา โครงการอสังหาริมทรัพย์ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคงจะเป็นเรื่องที่พวกเราสนใจกันอยู่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ ออกกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ความจริงเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าตระหนกอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดิม มีกฎหมาย2ฉบับกฎหมายภาษีโรงเรือนและที่ดินแล้วก็กฎหมายภาษีบำรุงท้องที่2ฉบับนั้นมันจะมีข้อด้อยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งใช้มาเป็นเวลานาน แล้วก็กฎเกณฑ์กติกาทั้งหลายที่ผ่านมานั้นมีช่องว่างช่องโหว่ มากพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสเอา2ฉบับนั้นนะ มาปรุงแต่งรวมเป็นฉบับเดียวกันเป็นภาษีทรัพย์สิน ซึ่ง นโยบายรัฐบาลนั้นก็ต้องการที่จะดูแล ในเรื่องภาษีทรัพย์สินอยู่แล้วภาษีทรัพย์สินเราเนี่ยต่ำมากไม่ถึง 1% นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนแรกภาษีมรดกนั้นออกไปแล้วภาษีการรับให้ออกไปแล้ว ก็เหลือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งขณะนี้อยู่ในชั้นพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาครับ หลายจุดหลายประเด็นนะครับที่ทางฝั่งผู้บริโภคก็ดีผู้ประกอบการก็ดีสมาคมผู้คุ้มครองบริโภคก็ดีนั้นได้ส่งประเด็นต่างๆมาเราก็ได้รวบรวมไว้แล้วก็เอามาพิจารณาในชั้นกฤษฎีกาซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็ยังมี กระบวนการต่อไปนะครับจากกฤษฎีกาก็จะไปสนชนะครับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งกรรมาธิการ เดิมทีก็ตั้งใจว่าจะใช้งาน ต้นปี 60 ตอนนี้ก็ต้องรอดูความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดผลในขณะนั้น ที่ผมบอกว่าไม่ต้องตระหนกก็เพราะว่าจริงๆแล้วในภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนั้น เราดูการกระจายตัวของการถือครองทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่ ใช้เพื่อ การเกษตรหรือใช้เพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย 90% นะคือเราจะเวฟให้คือพวกที่ไม่ถึง50 ล้าน นะแปลงไหนที่ไม่ถึง50ล้านก็ไม่เก็บที่อยู่อาศัยบ้านหลังแรกนะครับที่ไม่ถึง50ล้านไม่เก็บพวกนี้มี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยถือว่าตรงนี้สนับสนุนให้ประชาชนทุกคนนั้นมีปัจจัย4คือเรื่องที่อยู่อาศัย นะส่วนใครที่เกิน50ล้านก็มีอยู่จำนวนหนึ่งอันนี้ก็จำเป็นนะที่จะต้องเก็บภาษีในอัตราที่คิดว่ายอมรับกันได้ ส่วนคนหลังที่2นั้นอันนี้นะฮะก็ถือว่ามีเกินความจำเป็นนะก็อาจจะมีการจัดเก็บนะครับในอัตราเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งเรามีอัตราเพดานครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่มีข้อยุติอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่เราจะจัดเก็บได้จริงๆก็คือพวก พาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมซึ่งจัดเก็บกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับบางรายการก็อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยบางรายการอาจจะลดลงเล็กน้อยแต่ทั้งหมดนี้รัฐบาลไม่ได้มุ่งเน้นนะครับที่ว่าจะเก็บภาษีในส่วนนี้ให้เป็นกอบเป็นกำ เพียงแต่ว่าจะทำให้มันเข้าสู่ระบบลดความเหลื่อมล้ำให้มีการกระจายการถือครองมากยิ่งขึ้นนะครับเราหวังว่า คนจะใช้ คนจะปล่อยที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยคงจะน้อยลงนะฮะน้อยลงก็มาใช้ประโยชน์เองไม่ใช้ประโยชน์เองก็ปล่อยให้เช่าหรือไม่ก็ขายจะทำให้ supply เนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาดมากขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ก็จะถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สมดังเจตนารมณ์ของรัฐบาลก็เรียนให้ท่านสบายใจได้นะครับโดยเฉพาะพวก ผู้บริโภคทั้งหลายที่ซื้อบ้านไม่ว่าจะเป็นงานนี้วันนี้วันหน้าอะไรแล้วแต่เนี่ยถ้าไม่ถึง50ล้านนี่นะครับก็ ไม่ต้องห่วงนะครับรัฐบาลจะเวฟให้ไม่ต้องเสียภาษีครับในการนี้ก็คิดว่าเราจะมีรายได้เนี่ยที่เป็น ที่ไป support ท้องถิ่นเนี่ยประมาณสัก จริงๆเดิมทีก็มีอยู่ 30,000 ล้านเศษตรงนี้ก็เพิ่มอีกประมาณสัก 30,000 กว่าแต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะมาส่วน 90% เนี่ยจะมาจาก พาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมบ้านไม่ได้ประมาณสัก 30,000 เกษตรได้ไม่ถึง50 ล้านด้วยซ้ำ ที่เหลือก็ ประมาณ 30,000 ก็จะอยู่ในส่วนของพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรม ตรงนี้ก็ขอให้ท่านคลายความกังวลนะครับตรงนี้ก็จะทำนอกจากจะทำให้ลดความเหลื่อมล้ำทำให้ระบบการถือครองนั้น เป็นไปอย่างเป็นธรรมมากขึ้นคนถือครองทรัพย์สินต่ำก็เสียภาษีต่ำหรือไม่ต้องเสียใครเสียสูงใครถือครองทรัพย์สินสูงก็เสียมากขึ้น ถือว่าเป็นอัตราภาษีก้าวหน้านะครับนอกจากนั้นก็จะทำให้ท้องถิ่นนั้นมีโครงสร้างของรายได้ที่ดีขึ้นนะครับปัจจุบันนี้ท้องถิ่นมีรายได้จากตัวเองนี่ไม่ถึง 10% 9% กว่ารัฐบาลก็ต้องส่งตลอด ตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเมื่อระยะยาวๆไปเนี่ยนะครับก็เมื่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว5 ปี 10 ปีข้างหน้านั้นก็ ขึ้นกับนโยบายของท้องถิ่นแล้วว่าที่จะปรับปรุงอัตราภาษียังไงแต่อย่างไรก็ตามจะเกินอัตราภาษีเพดานที่กำหนดอยู่ท้ายกฎหมายไม่ได้นะครับ ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับก็เรียนให ได้ทราบนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเวลานี้ก็ยังเผชิญกับความท้าทาย รับมือกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวอย่างค่อนข้างเปราะบางนะครับ ประเทศไทยนั้นยังก็ประสบปัญหาเชิงโครงสร้างภายในประเทศหลายอย่างที่ต้องแก้ไข หลายทีหลายครั้งนะครับที่ผมได้เรียนทราบว่า 3-4 อย่างที่เปลี่ยนแปลงนั้นจะกระทบต่อวิถีชีวิตประจำวันของเรา โครงสร้างประชากร demographic change climate change นะท่านจะต้องปรับเปลี่ยน วัฒนธรรมหรือว่า ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่ต้องรองรับ การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ นั่นก็คือเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วฉะนั้นทั้ง3ส่วนนั้นเข้ามากระทบกับวิถีชีวิตประจำวันแล้วก็รัฐบาลจำเป็นที่ต้องนำสิ่งเหล่านี้มาปรุงแต่งนะครับเพื่อที่จะจัดทำเป็นนโยบายเศรษฐกิจมหภาคต่อไปนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องเตรียมการรองรับไว้นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับการที่3สมาคมหลัก ของวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยรวมทั้งภาคเอกชนอื่นๆสถาบันการเงิน นะครับศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจไทยนั้นได้ร่วมจัดงานกันในวันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสเพิ่มทางเลือกให้กับ ประชาชนนะครับสมดังกับธีมของงานนะครับว่าถูกทุกที่ทุกทำเล นะครับก็ขอให้ได้รับการสนับสนุนเช่นดังเจตนารมณ์ที่กำหนดไว้ ว่าจะมีคนมาเท่าไหร่100,000 แสนคนจะมีคนช็อปในงานนี้สัก1,000แล้วก็ต่อเนื่องอีก 7,000 หรือรวมแล้วก็หมื่นกว่าถ้าทำนี้ได้ก็ถือว่า น่าจะถือว่าสำเร็จเป็นอย่างดีอย่างยิ่งนะครับ ก็แสดงให้เห็นความร่วมมือของทั้งภาคเอกชนและภาครัฐนะครับที่จะขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจนะครับไปด้วยกันสมตามกับเจตนารมณ์ของรัฐบาลนะครับที่ต้องการที่จะเดินในแนวประชารัฐนะครับ ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพนะครับตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 อย่างเป็นทางการ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในครั้งนี้ จะสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพณท่านวิสุทธิ์ศรีสุพรรณค่ะที่ให้เกียรติในการเปิดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 อย่างเป็นทางการและขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีเพื่อร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ สะกิดใจผมรู้สึกดีใจมากเลยนะ
ค่ะ
ไม่ถึง50 ล้านไม่ต้องเสียภาษีโอ
แอบยิ้มมุมปากเหมือนกันเลยค่ะ
้ บ้าน 900,000ของผมรอดละคุณ
ค่ะ
<laughs> ล้อเล่นนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นนโยบายภาครัฐนะครับผมที่ก็เรียกว่าดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับผมเพื่อให้ประชาชนมีรอยยิ้มเพราะฉะนั้นฮะทุกท่านในงานนี้นะครับผมถ้ากำลังมองหานะฮะในด้านของบ้านที่จะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขคุณกำลังเริ่มต้นครอบครัวใหม่หรือว่าต้องการอีกหนึ่งหลังเพื่อต่อเติมสร้างความสุขให้มากยิ่งขึ้นที่นี่เลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เชิญได้เลยนะครับผมเอาละครับแล้วก็เข้าสู่ด้านของการเปิดงานอย่างเป็นทางการกันดีกว่านะครับผมแล้วการนี้กับผมให้ขอเรียนเชิญครับท่านนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรคุณอาทิตย์ทีชานนท์ขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อร่วมกันทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับผม
ค่ะ และขอเรียนเชิญนายกสมาคมอาคารชุดไทยค่ะ คุณประเสริฐแต่ดุลยสาธิตค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับอยากให้เรียนเชิญนะครับท่านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยคุณพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์ครับผม
ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณสมนึกตันคเทิดธรรมค่ะ ประธานการจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 ขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
ครับทางด้านของการเปิดงานของเรานะครับผมต้องขออนุญาตนะครับให้ทุกท่านนะครับใช้มือขวาของทุกท่านนะครับผม ประทับลงบนแท่นนั่นเองนะครับผมโดยที่ผมใช้สัญญาณนะครับเราจะมานับไปพร้อมๆกันนะครับผมถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ 5 4 3 2 1 เชิญครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 35 ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะครับเชิญพี่ๆนักข่าวนะครับผมถ่ายภาพบนเวทีได้เลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะครับจะมีคิวถ่ายภาพอีก3คิวนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าทุกท่านนะครับก็จะได้พบกับความก้าวหน้าด้านของอสังหาริมทรัพย์ไทยด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายกหรือ